สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยในคลิปนี้นำเสนอข่าวสารของพี่แอฟทักษรและนนกุลชานนท์ ในคลิปนี้ all in one เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานแล้วก็วันก่อนเราไม่ได้เจอกันเนาะ แอดมาในคลิปนี้นะครับก็ insert รวมกันตั้งแต่เมื่อวันก่อนนะทั้ง in post ล่าสุด เมื่อวันก่อนนะครับที่ พี่แอฟนนกุลนะนนกุลและครอบครัวแล้วก็พี่แอฟนะครับ ก็ได้ไป ทำบุญให้กับคุณแม่เนาะ ก็มีภาพร่วมเฟรมกันใน In Post ใน IG นะครับ แล้วก็มีโมเมนต์ที่รู้สึกจะเป็น งานกิจกรรมของน้องปีนะ ก็มีโมเมนต์เคียงคู่หวานๆนะครับช็อตจับมือช็อตแบบ skinship นะแล้วก็ In Post ล่าสุดใน ส่วนของ IG เมื่อช่วงเช้านี้เลยนะครับ เดี๋ยวไล่เรียงก่อนในส่วนของช็อตแรกครับ เปิดมาตรงนี้ก่อนเลยนะครับนี่ย้อนกันหน่อยเนาะ ช็อตนี้ครับ ย้อนกันหน่อยนะครับ ในส่วนของ In Post นนกุลกับ พี่แอฟนะครับนนกุลและครอบครัวแล้วก็พี่แอฟน้องปีด้วยเนาะก็ได้ร่วมทำบุญครบรอบ 50 วันให้กับคุณแม่เพชรแห่เนาะแม่เพชรแห่ ที่ จากไป ต้องบอกว่า เป็นความรู้สึกที่ ผม ช่วงนั้นผมพูดไม่ถูกเลยนะครับ แล้วก็เวลาพูดในเรื่องนี้กี่ครั้งนะครับ ก็ทำให้รู้สึก ถึงการสูญเสีย มัน อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ว่าแบบ คุณแม่เรา ท่านเราไม่รู้ได้ว่า คุณแม่เราจะ มีอายุแล้วก็อยู่ เราไม่รู้ว่าเขาจะจากไปตอนไหนนะครับ อันนี้ผมพูดโดยรวมนะ เพราะว่าผมกับนนกุลก็ ใกล้ใกล้กันนะครับ รุ่นราวคราวเดียวใกล้ๆกัน ผมจะ28นนกุล29แล้ว กำลังตามๆกันไปนะครับ ก็ อย่างที่บอกเนาะ เปิดมาตรงนี้ครับเป็นช็อตภาพนิ่ง insert กันนะครับ น่ารักมากๆครับ ก็ สาธุบุญนะครับอนุโมทนาสาธุขอให้บุญกุศลนี้ นะครับส่งถึงคุณแม่นะที่อยู่บนฟ้าบนสวงสวรรค์นะครับมองลงมา มองเห็นลูกๆ มองเห็นนนกุลชานนท์กับพี่อัพ อยู่เคียงข้างนะ อยู่เคียงข้างเคียงคู่กันมีความสุขกันในทุกๆวันนี้นะครับ ผมว่าคุณแม่คง สุขใจอยู่บนสวรรค์นะครับ ก็ happy รับบุญกุศลที่ ลูกๆได้ ส่งไปด้วยนะครับโอเคครับนี่เป็นส่วนของ ช็อตเมื่อวันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราต่อกันตรงนี้เลยนะครับ ต่อกันตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เรา มาต่อกันตรงนี้ครับผม ช็อตนี้ละมุนมากนะต่อกันรู้สึกจะเป็น ช็อตช่วงกลางคืนหรือเปล่าเอ่ยนะ อันนี้ย้อนกันหน่อยนะความน่ารักนี่มาฝากกันอันนี้ผม insert เป็นภาพนิ่งเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เหมือน ช็อตเมื่อกี้นะครับ เนาะ นี่โอ้โห จริงมีเสียงด้วยนะฟังเสียงสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ คือแบบว่า พี่อัพ อยู่ใน ที่ปลอดภัย <laughs> เรียกว่าอยู่ ใน security นะของนนกุลชนนนะเขาเรียกว่าที่ทิ้งตัวได้นะน่ารักมากครับ ประมาณนี้นะน่ารักมากๆรู้สึกจะเหมือนเป็น บ้านผีสิงหรือเปล่าเนาะ นะอันนี้นี่ย้อนกันนะผ่านมา1วันแล้วนะเมื่อวันก่อนนะครับ ประมาณนี้นะก็เป็นความสุขอีกโมเมนต์หนึ่งเดี๋ยวไปต่อกันล่าสุด ส่วนของเมื่อวานครับ ต่อตรงนี้ครับในส่วนของช็อตเมื่อวานนะ งานกิจกรรมของน้องปีนะครับ วันที่20เนาะ วันนี้21พี่อัพนนกุลและครอบครัวนะไปชมการแสดงของน้องปีใหม่ที่ ก็จะ ขออภัยนะครับอ่านผิดนะ สุด คุณคอใช่ไหมคุณคอ Performing Art Studio ใช่ไหมใช่ไหมเอ่ยนะ Curtain Call ใช่ไหม Curtain Call Performance Curtain Call Performing Art Studio บางทีนั่นก็สะกดผิดต้องขออภัยด้วยครับ ความน่ารักตรงนี้ยังไงเอ่ยนะครับ กำลังใจดีๆแบบนี้ นนกุลพี่แอฟ พี่ลูกน้ำน้องนุ่นนะ มีให้กับน้องปีเต็มเปี่ยมเลยครับภาพครอบครัวที่แสนอบอุ่นนะที่แสนอบอุ่นแบบนี้ครอบครัวนนกุลน่ารักมากๆนะมาให้กำลังใจน้องปีและพี่แอฟ ก็ครับ <laughs> พี่แอฟ น่ารักมากๆเก็บเป็นภาพครอบครัวที่เคียงข้างกันแบบนี้ก็อินเสิร์ตความสุขให้กันอีกมุมหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับในส่วนของ ช็อตนี้เนาะอันนี้เมื่อวานเลย เดี๋ยวปิดท้ายช็อตล่าสุดใน InPost ใน IG ครับ เราปิดท้ายตรงนี้ครับในส่วนของ InPost ล่าสุดของพี่แอฟนะครับก็เป็นช็อตถ่ายแบบแฟชั่นนะก็จะมีหลาย ชุดเซต InPost หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะ loop ขึ้นมาเป็นภาพนิ่งเช่นเคยนะครับก็นี่เลยครับเปิดมา ไล่เรียงกันก่อนนะช็อตแรก ชุดเซต InPost นี้ ตรงจาก IG Instagram ของพี่อัพนะครับ ก็มีแคปชั่นเป็น อีโมจิรูปหัวใจสีขาวกับสีดำนะ แล้วก็แอด อ๋อละฟอร์มแบรนด์นะครับ ชุดเซต InPost 6 รูปด้วยกันนะครับเป็น มุมสไตล์แบบ cool ๆรู้สึกจะเหมือนศิลปินฟาร์มี่นะรูปและสไตล์นะครับ ครับก็ โทนคล้ายๆนะครับแต่ว่าจะมีความเป็น Blackbird Style นะผมเรียกแบบนี้แล้วกันว่าเป็นโทนแบบ Blackbird ไม่ว่าลุคไลฟ์สไตล์ไหนพี่แอฟก็สวย สวยคมนะ สวยละมุนสวยสดใสนะครับ ก็ตาม สไตล์ในการแต่งตัวในมุมถ่ายแบบแฟชั่นนั้นๆไปเนาะ insert ด้วยกันประมาณนี้คลิปนี้ไม่ยาวมากนะครับ นี่นนคุณก็กดใจด้วยนะ loop ให้การตรงนี้เลยนะครับ เป็นภาพนิ่ง insert ขอบคุณสำหรับการรับชมให้ทุกคน happy มีความสุขนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ